ขนาดแผ่นดินไหวยังไม่มีใครยอมไปข้างบ้านนะครับโอ้ย เห็นแบบนี้นะครับเพื่อนบ้านคงจะได้แต่อิจฉาไทย วันนี้นะครับพี่ๆมาดูฝรั่งหลั่งไหลลงเรือไวออคิสนะครับ นักท่องเที่ยวประเทศไทยนักท่องเที่ยวคุณภาพนะครับช่วงนี้ ใกล้เทศกาลสงกรานต์ มีแต่ฝรั่งต่างชาตินะครับ หลังแผ่นดินไหวนะครับ
ลองเหรอ
ประเทศไทยยังคงให้ความสุขกับนักท่องเที่ยวนะครับพนักงานไทย บริการอย่างดีนะครับเรือลำนี้
กระดาษรับรถมานะ
เป็นเรือสามชั้นนะครับเรือดินเนอร์ไทยยังคง ให้ความสุขกับนักท่องเที่ยวต่างชาติชื่นชอบ หลั่งไหลกันไปแบบนี้เลย ว้าว
ถ้าเขาเราว่าเขาไม่รู้เรา
พนักงานไทยบริการดีคนไทยบริการดีที่นี่และไทยแลนด์นะครับ ต่างชาติถึงมั่นไทยแผ่นดินไหวก็ไม่สะทกสะท้านกับการท่องเที่ยวของไทย ว่าต่างชาติเขารู้มันเป็นภัยธรรมชาตินะครับ ต่างชาติยังคงหลั่งไหลมาเตรียมตัวเที่ยวสงกรานต์ที่ไทยแลนด์ เยอะสุดๆ จะแบบนี้เลยแบบนี้เลย บางคนนะครับก็มานั่งดูนักท่องเที่ยวลงเรือก็มีความสุขนะครับ บางคนก็ไปเที่ยวนำนะครับ มีแต่ฝรั่งนะครับ ทัวร์คุณภาพนะครับวันนี้ไม่ใช่ทัวร์ศูนย์เหรียญ นะครับ ถ่ายรูปไลฟ์สดไปเลยนะครับมาครั้งแรก แปลกใจไม่คิดว่าคนไทยจะต้อนรับอย่างดีอย่างดีเห็นบ่ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะสุดๆยังไม่หมดแค่นี้นะครับพี่ๆที่นี่เยอะมากนะครับ พนักงานตรวจความที่ว่าเป็นระเบียบแล้วก็ ตรวจตั๋ว บริการดีจริงๆนะครับหลั่งไหลเที่ยวไทยแลนด์ จนกลายเป็นแบบนี้ ใครมาก็มีความสุขนะครับ โอ้เยอะจริงๆ อีก 2-3 วันข้างหน้าก็จะเป็นนะครับ วันสงกรานต์แล้วนะครับ มาเยอะสุดๆนะครับ บางคนก็หอบลูกหอบหลานมาเที่ยวครับ บางคนก็มาถ่ายรูป นี่เด้อนะครับพี่ๆบอกกำลังก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับบรรยากาศหลังแผ่นดินไหว ที่นี่ต่างชาติยังคงให้ความสนใจและก็มาเที่ยวเยอะนะครับ เรือไว้เอาคิด นี่เป็นจุดที่ว่ายอดฮิตนะครับการล่องเรือดินเนอร์ เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับจ่าย เงินแล้วรู้สึกคุ้มค่านะครับต่างชาติก็เลยบอกต่อกันมาเที่ยวนะครับพี่ๆชั้นบนยิ่งได้บรรยากาศนะครับการดินเนอร์ก็ขึ้นจากนี่ใช้เวลา2 ชั่วโมงเด้อนะครับ ไปชั่วโมงหนึ่งกลับก็ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ลำเดียวแต่ว่าคนเยอะนะครับ เยอะมากมายจริงๆฝรั่งนะครับบางคนก็มานั่งชมนะครับ ยูทูบเบอร์ก็มานะครับ โอ้ ถ่ายรูปไลฟ์สดกันแซวสะ มาถึงไทยนะครับ สวยงามสวยงาม ทางบ้านนะครับ บอก สงกรานต์นี่ไม่มีนักท่องเที่ยวโอ้ยนะครับมาเบิ่งเอานะครับเพราะประเทศไทยเกิดแผ่นดินไหวเพิ่นว่า จะให้มาเบิ่งเอานำกันนะครับ นี่คือความจริงนะครับหลังแผ่นดินไหวประเทศไทยกลายเป็นแบบนี้ ไม่มีคำว่าแผ่ว สงกรานต์ยิ่งมากันเยอะนะครับ รับรองเรือแทบไม่พอเลยครับแบบนี้ หลั่งไหลลงไปแบบนี้แล้วยังคงต่อแถวนะครับ ครับ ต่อแถวเยอะมากต่อแถวเยอะมาก เยอะสุดๆนะครับมีแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพ สุดยอด พนักงานไทยตรวจอย่างดีอย่างดีนะครับ
คุณพ่อคุณแม่คะบนเวทีถ่ายรูปได้ นะคะเชิญบนเวทีได้ค่ะเชิญได้เลยได้ค่ะได้ บนเวทีเราให้ลูกค้าถ่ายรูปได้อยู่แล้วนะคะเชิญได้เลยค่ะข้างบนสวยกว่าเยอะเลย ได้ค่ะ บนเวทีถ่ายรูปได้ค่ะได้ค่ะระหว่างล่องเรือถ่ายได้ทุกจุดเลยนะคะขึ้นมาได้นะคะค่ะ ไม่เป็นไร เชิญได้เลย
ขนาดแผ่นดินไหวยังไม่มีใครยอมไปข้างบ้านนะครับโอ้ย เห็นแบบนี้นะครับเพื่อนบ้านคงจะได้แต่อิจฉาไทย ล่าสุดนะครับยังไม่ถึงสงกรานต์ก็ได้ต่อแถวกันแล้ว ต่อแถวยาวเหยียดลงเรือไวออคิดนะครับ เต็มทุกลำเต็มทุกลำจริงๆนะครับ โอ้โห มาจนไม่มีใครสู้ไทยไหวแล้ว นักท่องเที่ยวไทยแลนด์ ก็ ทยอยกันลงทยอยกันลง มาเป็นทีมนะครับ ฝรั่งยังคงต่อแถวยาวเหยียดนะครับลงจนหมดมีแต่ทัวร์คุณภาพ มหาอำนาจแห่งการท่องเที่ยวจริงๆ ไม่หมดแค่นี้ยังมาเรื่อยๆยังมาเยอะ
So we're going to perform our last song for tonight.
โอ้หลายลำนะครับ สวยมากนะครับสวยมาก ไม่มีแค่นี้นะครับพี่ๆบางครั้งนี้ เต็มเลย นี่ครับ งดงามสุดๆ เรือออกไปแล้วเรือออกไปแล้วนะครับพี่ๆออกไปแล้วออกไปแล้วเห็นบอก คนขึ้นหมดแล้วไวออคิดผู้โดยสาร400กว่าคน สุดยอดนะครับ ออกแบบสวยงามสวยงาม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบอกกันหลังก็มาอัปเดตซ้ำนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอกกันหลังทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบอกกันหลังกับการกดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ